สวัสดีครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าผมเป็นใคร มาพูดกับพี่ทำไม เรื่องของผมดูแล้วอาจจะดูไม่เกี่ยวข้องกับงานที่พี่ทำสักเท่าไหร่ แต่เชื่อนะครับมันไม่ได้ไกลตัวอย่างที่พี่คิดหรอก เพราะว่าผมคือลูกค้าของพี่ในอนาคต ยินดีที่รู้จักครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เพราะว่าเด็กอย่างผมยังรู้เลยว่าเวลามันผ่านไปเร็วขนาดไหน จู่ๆอนาคตก็กลายเป็นปัจจุบันซะงั้น เพราะว่าในวันที่ผมโตขึ้น ซึ่งก็อาจจะไม่นาน แม่จะให้ค่าขนมผมผ่านทางคลาวด์ผมจะไปซื้อไอติมหน้าโรงเรียนโดยการสแกนลายนิ้วมือ กระปุกออมสินของผมจะใช้วิธีการยิง คิว อาร์ ไปข้างๆตัวหมูเพื่อเรียกหยอดห้าบาทสิบบาท แล้วพอถึงตรุษจีน อาม่าก็ใช้อั่งเปาผมในการสแกนม่านตา อีกหน่อยคุณครูก็จะไม่ต้องส่งจดหมายมาเตือนแม่ให้จ่ายค่าเทอม เพราะระบบ เอ ไอ ในบัญชีจะแจ้งเตือนก่อน และในวันที่ผมเรียนจบ ธนาคารจะ pre-approve สินเชื่อ ให้ผมไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ โดยที่ผมยังไม่ได้ยื่นขอกู้ด้วยซ้ำ และพอผมกลับมาทำงาน เงินเดือนเดือนแรกของผมมาในสกุลคริปโตเคอเรนซีพอผมเริ่มจะมีเงินเก็บ ผมก็จะหาช่องทางการลงทุน ซึ่งแน่นอนว่าที่ปรึกษาการลงทุนของผมจะเป็น robot แล้วก็ อืม ชีวิตประจำวันของผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะ Alexa เอ ไอ แสนฉลาด ที่จะคอยจัดการทุกอย่างตั้งแต่จ่ายบิล ต่อประกัน ซื้อของ จองทริป และหาร้านเก๋ๆ ให้ผมพาสาวไปเดท หลังจากที่ผมแต่งงาน ผมก็จะหาสินเชื่อกู้บ้านผ่านทาง peer to peer lending ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก โดยที่ผมจำไม่ได้เลยซ้ำว่าผมไปธนาคารครั้งสุดท้ายตอนไหน ตู้ เอ ที เอ็ม หายไปเมื่อไหร่ และในวันที่พวกผมโตขึ้น ธนาคารจะหน้าตาเป็นแบบไหน ผมกำลังจะเดินไปที่นั่น แล้วพี่ล่ะ จะไปด้วยกันไหม